แนะนำเลยครับรุ่นนี้สไนเปอร์ Well MB03 ตัวนี้ครับ อัปเกรดเรียบร้อย แรงมากครับสไนเปอร์ Well MB03 ตัวนี้ อัปเกรดเรียบร้อย แรงมากครับตัวนี้นะครับรูปร่างสวยครับ อัปเกรดเรียบร้อยตัวนี้แรงมาก ใช้ได้ทั้ง ลูกเซรามิกลูกแก้ว ลูกเหล็กนะครับ หรือว่าลูกเซรามิก หนัก 0.40 กรัม ลูกแก้วก็ได้ครับตัวนี้อัปเกรดเรียบร้อย ยิงขวดกระจายครับ ยิงขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดโซดาแตกหมดครับ ตัวนี้แรงมากสไนเปอร์รุ่นนี้นะครับแนะนำเลยครับ อัปเกรดเรียบร้อย รุ่นนี้นะครับ Well MB03 สวยครับโครงปืนสวยมาก สวยมากนะครับโครงปืนสวยมาก น้ำหนักก็ไม่หนักมากครับ แต่แรงยิงไกล หนักประมาณ 2.5 กิโลนะครับ 2 กิโลครึ่ง แรงครับ ยิงขวด แตกกระจาย สุดยอดครับรุ่นนี้ อัปเกรดเรียบร้อยใช้ลูกเหล็กได้สบายๆ ยิงไกลครับแรง ยิงแรงครับไม่ต่ำกว่า500 ฟุตต่อวินาทีนะครับ หรือประมาณ150 เมตร แรงสุดๆครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ สวยนะครับ สวยครับ มีรางใส่กล้องเลยครับ รางข้างล่าง ใส่ขาทรายได้รางข้างล่าง มีสายสะพายด้วย
Eso te quedó bien super nice.
ตัวนี้สวยมากครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมาก น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ2 กิโลครึ่ง แต่ตัวนี้แต่งยิงแรง อัปเกรดนะครับใช้ลูกเหล็กได้สบายๆ ไม่ผิดหวังครับสไนเปอร์รุ่นนี้